วันๆไม่รู้จะกินอะไรเนาะ อยากกินอะไรก็สั่งกินเอา อันนี้ไม่ได้ทำเองหรอกค่ะ สั่งเอา อาหารมื้อเที่ยงค่ะ อันนี้คือ น้ำสลัดที่จะราด แต่ว่าเราไม่กิน ชอบกินแบบนี้ ขนมปังนี่เขาปิ้ง ใส่เนยอยู่แล้ว อันนี้จะไปเอาน้ำจิ้มเรามาราด นี่ชอบกินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเราตำเอง อร่อย ราดกับปลาแซลมอน ชอบกินแบบนี้ค่ะ อร่อยอร่อยน้ำจิ้มเราตำเอง มือยักเสียงหยังตัวเสียงหยังขายของ เสียงขายผลไม้ จริงๆเป็นสลัด น้ำสลัด แต่ว่ามันบ่กิน บ่ชอบเนาะ ขนมปังชิ้นเดียวก็อิ่มแล้ว ทำคลิปบ่โชว์หน้า คนเลยบ่ค่อยเข้ามาเบิ่ง จริงๆซื้อมาเฮ็ดเองอ่ะที่ถูกกว่าเนี่ย เพราะว่ามันฝรั่งกะ ขนมปังกินนึง เฮามาปิ้งเองเนาะทาเนยแล้วก็ปิ้ง อันนี้เฮาก็เอามาเผา เผาเองก็ได้ ที่แพงคือตัวนี้ แพงก็คือปลาแซลมอน กินกับน้ำจิ้มนี่ เป็นน้ำจิ้มแทนสลัด ออกเผ็ดๆหน่อย น้ำสลัดเพิ่นบ่กิน กินน้ำจิ้มแทน ไปแล้วค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่มากดไลค์กดแชร์ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ